สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรียนศิลปะกับครูปาล์มค่ะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องของรูปร่างไปแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกัน นั่นก็คือเรื่องของรูปทรงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ารูปร่างกับรูปทรงเนี่ยเขาแตกต่างกันยังไงนะคะ อะไรที่เรียกว่ารูปสองมิติ อะไรที่เรียกว่ารูปสามมิตินะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปทบทวนกันก่อนว่ารูปร่างเนี่ยมีลักษณะเป็นแบบไหนนะคะ รูปร่างแบบที่เราเรียนไปแล้วจะมีลักษณะเป็นสองมิติแบนๆใช่ไหมคะ จะมองเห็นแค่สองด้านก็คือด้านยาวกับด้านกว้าง ทีนี้เรามาดูส่วนที่เป็นรูปทรง รูปทรงเนี่ยจะมีลักษณะเป็น3มิติ หรือที่เราเรียกว่าภาพ 3D นั่นเองนะคะ ก็จะมีมองเห็นเป็น3ด้านได้แก่ ด้านยาว ด้านกว้าง แล้วก็ด้านที่เพิ่มความหนาขึ้นมา พอเราเปรียบเทียบ2รูปแบบนี้แล้วนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่ารูปทรงเนี่ยจะสามารถมองได้หลายด้านมากกว่านะคะ แล้วก็จะสามารถวัดน้ำหนักของสิ่งของนั้นได้ว่าสิ่งของนั้นถ้าเกิดว่ามีขนาดใหญ่ก็อาจจะมีน้ำหนักมาก ถ้าเกิดว่ามีขนาดเล็กก็อาจจะมีน้ำหนักเบานะคะ ทีนี้รูปทรงเนี่ยก็จะเหมือนกับรูปร่างนั่นแหละ ก็คือจะมี3ประเภทเหมือนกันนะคะ ก็คือประเภทที่1เป็นรูปทรงธรรมชาติ ก็ได้แก่คน สัตว์ แล้วก็พืชเป็นต้นนะคะ ประเภทที่2จะเป็นรูปทรงเลขาคณิต ก็จะมีรูปทรงกระบอก ทรงกลม ทรงพีระมิด ทรงลูกบาศก์ หรือว่ารูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ และประเภทที่3ก็คือรูปทรงอิสระ ก็คือรูปทรงที่ไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะเกิดมาเป็นรูปลักษณะแบบไหนนะคะ เหมือนกับรูปร่างเลย แต่ว่ารูปทรงเนี่ยเขาก็จะสามารถมองเห็นได้หลายด้านมากกว่านะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบกันว่านักเรียนจะแยกออกไหมว่าอันไหนคือรูปทรง อันไหนคือรูปร่างนะคะ ข้อที่1เลย ระหว่างภาพ A กับภาพ B อันไหนคือรูปทรงคะ ให้ทายก่อน อันไหนคือรูปทรง A หรือ B เฉลยก็คือรูป B นั่นเองนะคะ สังเกตดูว่าลูกแอปเปิลที่เป็นฝั่ง B นะคะ จะมีเรื่องของความสว่างกับความมืดเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เลยทำให้รู้สึกว่าลูกแอปเปิลลูกนี้มันมีความกลม มีความนูน ส่วนรูป A เนี่ยก็จะเป็นรูปแอปเปิลแบบแบนๆนะคะ ก็เลยฝั่ง A ก็เลยจะเป็นรูปร่าง ส่วนฝั่ง B ก็จะเป็นรูปทรงนะคะ ต่อไปข้อที่2 ภาพไหนคือรูปทรงคะ ระหว่าง A กับ B ใครเลือก A ใครเลือก B เฉลยก็คือ ฝั่ง A นั่นเองนะคะ ที่เป็นรูปทรง ถ้านักเรียนสังเกตรูปนี้จะเห็นชัดมากเลย เพราะว่าฝั่ง B เนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมแบนๆใช่ไหมคะ มีแค่ด้านกว้างกับด้านยาว ส่วนฝั่ง A นักเรียนจะเห็นว่ามันเป็นเหมือนกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็จะเห็นว่าฝั่ง A เนี่ยมี3ด้านก็คือด้านกว้างด้านยาวแล้วก็ด้านลึกนั่นเอง ด้านหนานะคะ ต่อไปข้อที่3 ภาพไหนคือรูปทรงคะระหว่าง A กับ B ภาพ เฉลย ภาพ B นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นรูปทรงอิสระเป็นก้อนหินนะคะ ถ้านักเรียนดูจากภาพ A นะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นรูปร่างของหินที่หยึกหยักไปมา แล้วก็มีลักษณะเป็นแบนๆใช่ไหมคะ ส่วนภาพที่เป็นฝั่ง B นะคะ ก็ จะมองเห็นว่ามีพื้นผิวด้านบน แล้วก็ด้านข้าง2ด้าน เพราะฉะนั้นภาพ B เนี่ยเราเห็นได้3ด้าน เลยเป็นรูปทรงนั่นเอง ยากไหมคะ ระหว่างรูปร่างกับรูปทรง เดี๋ยววันนี้เราจะ มาลองดูนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยจะตอบคำถามครูปาล์มได้หรือเปล่า เดี๋ยวเข้าไปคลิกในลิงก์นะคะ มีอยู่10ข้อนะคะ ลองเข้าไปทำกันดูนะคะ